มาเข้าครัวครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
อาเสียเบ้าดำครับ
อบอบ
อย่าง
อบอบ อบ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 อ้อมกบค่ะ เพิ่นไต่กบเมื่อคืนนี่ฝนตกก็เลยซื้อเพิ่นนี่บ่ได้ บ่ได้ไต่เองบ่มีเวลาไต่หรอกเด้อค่ะถึงว่าไปไต่กับบ่ค่อยได้ไต่อยู่แล้วเพราะว่าในหูดำกับสลบสาวเฉิ่มกับสลบเพราะว่าเฮ็ดงานหลายอบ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 อ้อมกบใส่ยอดบักอื้อ กบลงไปค่ะ ขัวกบก่อนเด้อค่ะขัวกบใส่เครื่องหอมๆก่อน คืออ้อมเนื้ออ้อมไก่นี่แหละค่ะแบบเดียวกัน อู้อ้อมกบ กบนาเฮาได้กบอีหลีนี่เด้นี่ บ่แม่นปีนึงได้กินเทื่อนึงบ้านสาวเสริมได้กินกบเนี่ย ปีนี้กับหัวจะได้กิน แนวสิบ่ค่อยได้กินหลายค่ะเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นอันสายหาทางนี่เด้พี่น้องคือสาวเสริมไหนหูดำเราเฮ็ดได้หมดอยู่เนี่ยไปไต่กบไต่เขียดเราก็เฮ็ดได้ แต่ว่าคันเมียพาไปหาเห็ดเราก็ได้ไปหาเห็ด หาหน่อไม้ บ่ค่อยได้อันนั้น อืมเนื้อกบมันก็เค็มดีอยู่เลยเนาะ เกลือก่อนนะคะ ชูรสลงไป
อืมกระเด็น
ผงปรุงรสนะคะใส่รสดีน้ำ หอมหอมต้อมกบนี่ใส่อยู่ จอกก็ใส่หลายอันฮะ
เสียหลายอะไร
อืม น้ำปลาร้าน้ำหอมหอมค่ะ อืมบ่ต้องย่างเค็มนะค่ะเขาสิเติมน้ำไปอีกอยู่เด้
คนเลยเถอะ
อ้อหอมละ อืมโอ้โห กบโลหนึ่งป่ะเนี่ย
โลหนึ่ง
โลหนึ่งค่ะซื้อเพิ่นโลหนึ่งอยู่ทางบ้านสาวเสริมกบนะเขานี่โลละร้อยห้าสิบ
หอมเลยเหรอ
กบเลี้ยงกับสิแซ่บเพื่อกันนี่แหละสาวเสริมบ้าน แห้งมันตัว อืมขวมหอมเลยค่ะเติมน้ำเนาะประเด็นเนาะ เติมน้ำลง หอมเลยนี่ โอ้เอาอีกกันนะ ประเด็นพี่น้อง พริกลูกโดดลงไปค่ะ บักบักเขือคืนปกติจะใส่มะเขือพวงพร้อมเด้อค่ะบักเขือพวงบ้านเขาหรือว่าโป้งบัดเนี่ย อันนี้ติดไปน้ำผักกระแยงค่ะใส่ที่หลัง นี่ผักเขาก็จะได้ผักกระแยงแล้วค่ะอ้อมกบอย่าลืมผักกระแยงนะพี่น้องผักกระแยงนี่แซ่บแล้วก็ใบบักอันยอดบัก
ยอดบวบ
บวบค่ะจะเข้ากันยอดบักอื้อบ่เข้ากันเป็นได้ดอก ยอดบักบวบก็เสริมเว้าพิษ นี่สุกหมดละเกลือต้านี่สุกกะคักเขาก็ค่อยอัน บักเขือสุกกับบักบวบสุกกับไม่ใส่ผักเรียบร้อยรสรสชาติกับซีมละนัวละ แข็งค่ะใส่ไปเลยหอมๆยอดบักบวบ
อืมครบเครื่องครับ
อบออม
คนเลยเธอ
นัวแล้วก็แซ่บแล้วไม่ได้ปรุงยังเพิ่มเลยเด้อพี่น้อง อืมนี่ออมกบต้องแบบ <laughs> โอ้ ใส่ผัก กบเนาะ
หอมห่วยแล้วดิ
อืม ตอนแรกอันบ้านนั่นดิตอนแรกก็คืออ้อมกบหลาย ผักกระเงี้ยเข้าไปมันเรียบเลย เรียบร้อยค่ะออมกบ ออมกบหน้าคุณน่ะ
อืม
อืมถามมากินข้าวน้ำกันนะค่ะหนึ่งเห็ดก็มาเนี่ยพี่น้องเบิ้งเสริมจะเอาเห็ดมาหนึ่ง
ตั้งซิงเรียบร้อยแล้ว
อ่าปะเนี่ยมาเบิ้งค่ะพี่น้อง คุณนะ ฮึบ ฮึบ
โอ
โอ้เรื่องเห็ดเห็ดดินเขาเก็บมากระตาหนึ่งกับเห็ดก้นโคกเมื่อวานนี่แล้วก็ได้เห็ดเผิงเนาะค่ะคุณนะ
้
มันซ้อนปะ
เปิดด้วยเถอะ
โอ้ นั่งโอ้จะแซ่บนี่ก็อยากซีมเห็ดเปิงพุ่นดอกโอ้เห็ดดินก็เลยพุ่นนะค่ะ ดูพี่น้องมามาไปกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยเด้อปะเนี่ยพี่น้อง กินห่อนๆเนาะค่ะอ้อมกบ กบหนึ่งกิโล ผู้ไหวมักกบก็ต้องอ้อมใส่ผักกระแยงนี่แหละอ้อมกบใส่ผักกระแยง ลูกโดดเป็นชิ้นๆเลยหิวเข่าเข่าหมดติ๊บนึงแน่นอนมือนี่บอกเลยอืมมาพี่น้อง มาค่ะมากินข้าวน้ำกันมาเนี่ยพ่อครับ
ครับ
สวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อ
จ้า
มากินข้าว
เอาละจ้าจ้อยเอาพักมาแล้วมาพี่เป็นนะ
ขันว่าคำสิพาไปกินอันนั้นอีก
ชิมก่อนชิมก่อน
สีแม่แม่เห็ดเพิงพระนะ
อืม
หวานจุ้ยๆแซ่บป่ะพ่อ
ครับครับ
อ้อมกบ
อืมแบบนี้ มาจ้อยเอาผักมาพ่อม
ครับครับครับ
อืม ว่าเพิ่นกบน่ะกบเผาหรือกบนุ่มแซ่บ
แซ่บเบิดนะ
โอ้ มาตนะ
อืม
ตามมาตาม
อืมสบายแล้ว
ประตูตาม
อืม
ประตูตาม
พี่น้อง หวานกระรอกกระเลือดลองกินจะเป็นเรื่องจะเป็นจุ
ยัง
หวานหอม
อืมสมพอมันเก็บดีเนาะ
เนาะ
ไปให้เพิ่นใจใกล้
ไอ้นางจ้อยเราไปเก็บยัง
เก็บปากกันนี่ที่บอก
เก็บผักกันยังบอก
อืม อืม เดี๋ยวหลายๆนี่เนาะแกงมันจะแซ่บเนี่ย
แซ่บต่อไว้แต่ว่างูนี่ต้นนี่สี่ดอกเนาะ สิใหญ่อีกอยู่ดิ เมื่อนั้นมาคาร้ายหัน ขม
หวานดี
หวานดีหวานหอม
อืมมาจ้ะเอาเอาเอาอืมเอาให้เลย
คราวนี้เริ่ม
เอา
ไปมากินข้าวน้ำข้าง
มา มาจ้าแซ่บแซ่บ
อืมกันเนาะ
จ้าชิมแล้วนะ
เพิ่งผัก
พระว่าถึงอาหาร
เพิ่งอาหาร
คืออาหารนี่เนี่ย
นี่แหละครับ
ต้องเอาเอิญเราต้องเอาอาหารนี่
ซื้อดีกับบ้าลูก
อืม ยาสมแซ่บนี่เนาะ
ซื้อตั้งเองค่ะ ตั้งให้รู้เรือไม่เห็นใจเบื่อ
จ้า แซ่บมันหนีน้ำเขามั่งแซ่บ
เพิ่งพาเขาจะเอิญเหลืองๆหันเนาะอุ้มๆหัน ก็คุยๆซื่อๆหรอก
อืมดอกก็ทุยน่ะ จะอยู่ไปไหน อืม
อืม ตอนไหนรู้กับคุ้มค่าละมึง
<laughs>
แซ่บๆอืม
แซ่บนะเพน
จ้ะแซ่บจ้ะ
อืม
มาแล้วจ้าแซ่บๆ
เฮ็ดดีนะ
ไม่ได้กินกระโดนแล้วนะ
อืม
นะ มีน้องเขาก็ได้กินแล้วนึง
มันคนไหนเนี่ยรูปแบบแบบมึกย่างอ่ะ
อืม
ออกง่ายเนาะ
เฮ้อเวอร์อยู่น่ะ
แก้วจะปิดแล้ว
เนี่ยคันซุ้มนี่จงไว้เนี่ยก็สิแบบนี้หมดนี่เนี่ยแม่
นะ
สมบูรณ์ดีเดีย
เอาลงมาหมูเก็บเขาเก็บมัน ไอ้บอก
ฮันล่ะ
เอาไป
อยู่ดอนเพื่อพี่เพิ่นบ้านเนี่ยปีนี้เฮ็ดเพิ่งอันนี้ออกนะแม่นความเราอีหลี
อืม
แล้วว่าเราได้เป็นหมู่
อะไรที่ผมหวาน
อืม
แซ่บเนาะเพิ่งหวานนี่เลยจ้ะ
เอิ้นเฮ็ดเพิ่งหวานก็เอิ้นโลด
เออหวานหวานหวานจ้ะ
หวานหอม
หวานหอม
กินนี่ไข่เห็ดผอเนาะ
นั่น
มันเคยกินนะจ๊ะนะจ๊ะ
อันคันเขาบ่เคยกินเขาก็คือย่านเราไปเก็บสิจังว่าบอกคันเจ้าไปเก็บเจ้ามาหมดรถมาเรียกออกเอา <laughs> เพราะว่าเขาบ่รู้จักเห็ดเด้เขามาเรียกออกอยู่บ้านเอา เอากินบ่เรียกอ่ะ
อาจจะไปเล่นต่างไปเที่ยว
เขามาเอา อืม
แม่
ไปเล่นน้ำตก
อืม
แค่นั้นจ้ะ
ไปเมื่อใดไปเมื่ออื่นบ้าง มันจะไปเมื่อหื้อ
ลงอื่นซัก
มื้อไหนเขาบ่หนัง ไหนบ่หนังไป
เออยังยอยผมโทษมันจะไหว
อืม
เมื่ออื่นก็ได้
อื่นใช่เนาะ
อืม ไหนว่าจ้า
เลยหยุดงาน
อืม
ก็เลยหยุดงานพอดี
อืม อืม
ไปเรียนอำเภอสังคมพี่น้องไปเรียนน้ำตกพาเด็กน้อยไปเรียนน้ำตก
เจ้าโคกไว้ไปหาจำห้องบ้ามาไม่ใช่หรอ คือเนาะ
เออ
หลวดหลวด
ลืมลืมบอกให้แม่จ้อยชิมเอา
เป็นไง
ไอ้พอหนังน่ะจะชิมน้องเบิ้งบัดเนี่ย
อืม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 
กับอันนี้เขาไฟอ่ะมันพอหนังอ่ะน่ะอันนี้หนัง เราไม่เคยกิน
ไปซื้อเอาไปอุดหนุนเพิ่นญี่ปุ่นพร้อมนะพี่น้อง
อืม
โดนโดนเทื่อเพิ่นจะได้ เอออย่าง เฮ้ยมีน้ำตก
อืม
เขาก็จะได้สะดวกสบายพร้อม
อืม
ไม่ได้คนแบบคนมัน
อืมให้ก้นโคกกับหวาน
มันคนโคกนั่นใจ
นี่น้ำเพชรเนี่ยก้นโคก
อืมเอาชิมคนโคกเป็นแบบนั้นอีกเดี๋ยว คนละอย่างกับเห็ดดิน เห็ดดินสิ
นะไม่ได้กินโดนกับแซ่บได้ละอ้อมกบนะ
อ่อนๆ
ว่า
ไม่ได้กินโดนอีเหลีย
เบิกกำหันแล้ว
อืม
อืม
ของอีสานบ้านเฮา
ไม่ได้น่าจะเสียบ
เฮ็ดกินจะแซ่บเลยแต่ว่าอ้อมหูจักใจเอายอดบักบัวมันยังใส่ค่อยหอมเลย เอาเขา มีคนกินกบ
น้ำใหม่ก็หวาน
ทำไม
บ่าวเบี้ยวบ่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ไปกบไป
อืม
บ่เบี้ยวอยู่กับบ่ค่อยได้กิน
<laughs>
เมื่อไหร่กบว่าบ่ไป
นอนเด้อ
น้ำยังไม่ได้เห่าเด้อน้ำบาน
ดอกง่ายนี่ดอกบานเนาะ
ลงไง
อีกต้นหนึ่งเมื่อวานนี้ให้ได้มาสองดอกกันนะไม่ได้ไปเบิ้งอีกมันบ่
อืม
มาบอกบ่เกิดเลย
โพ
บ่ เพิ่งอันเดียวกันแต่ว่าอันนี้อันนั่น อันนี้เพิ่นนั่นบานนั่นอันนั้น
ครับ
จูมอันนั้นกินจูม
คือดอกสีส้มอยี่ภูเขาอ่ะนะฮะท้องขาวๆน่ะหวานหวานนั่นน่ะ สีมีหืนแน่
ผมจองปะ
เพิงตอง
ผมชาติบ้างมะ
อืม มีเพิงตอง เพิงตาดกับบ้างหืน
จ้า เห็ดแซ่บ
เขียนออกมาหล่อนให้เพิงเนี่ยมีประมาณยี่สิบถึงสามสิบเพิง
อืม เห็ดเพิงยังก็แซ่บมันเนาะ
ผมงูเห่าก็มี
ว่าว่าหึนเนี่ยก็เห็ดเพิงอัน
เดี๋ยวปีนี้จะลองเอาเห็ดเพิงงูเห่ามากิน
เห็ดเพิงยังก็เฮาต้มน้ำออกเห็ดเพิง
เห็ดเพิงดังแฮะ
เออแซ่บพอดีน่ะ
อืมสุดยอด
ต้มน้ำออกแล้วไป น้ำเพื่อนๆแกงก็แซ่บ
ไม่ไกลแล้วมาขมแล้วหนึ่งแล้วนี่ มาขมแล้ว
แล้วก็มาขมแล้วก็แล้วก็ต้มออกมันเอาต้มน้ำออกอยู่
อืม บ่ทาได้จำนวนบ่หลายกับบ่พอต้มดอก
อืม
อันนี้เขาได้มาต้องเก็บมาหลายๆเพราะว่ามัน รสชาติรสสัมผัสซะเยอะไปกับรสชาติพี่น้องรสสัมผัสนี่ให้ที่หนึ่งเลย
น้ำปวดปวดปวดแล้วแซ่บ
อืม
โอ้แซ่บดีเว้ย
แบ่งไว้ให้ยายเมื่อแกงครับ
อืม
ต้มดอกขาวๆครับ
อืมยายจัง แต่เราอยากเงินเขาแล้วเนาะ
พ่อจะอยากเห็นหืนบ่ อ๋อ ไม่ต้องได้เลือกจริง
เอาเธอตัก
เมื่อนั้นน่ะบ่เห็ดค่าน่ะบ่กับบ่หืนเนี่ย
เธอตักมึง
ตักเนาะ
มีแต่หัวไปขาลงงั้นน่ะ
มาแล้ว
ขาลงตัวมันนี่หัวไป
ตอนกระจาเขาไปเลือกที่ว่าใจเขาอยู่น้ำผัก
อืมอันนี้มักปฏิสิตักตอนตักแต่ผักไป
อืม อ้ำทำแล้วเขาจะผักอย่างเงี้ยเนาะ กับนายหัวดำบอกกันเนี่ยค่ะจะออกไปเบิ้งเห็ดอีกจะเบิด ไปเรือมามาเติมอีก
อืมมันหัวออกเลย
วันแม่ก็เลาะน้ำมันนี่กันก็พอเถอะ
อืม
แรง เลาะหามัน เกียร์คน มันเขาไปรู้คนเยี่ยม เออมาคน
ต้นต้องล่มบ่น้ำเย็น
ไม่จำเป็นนะครับ
มันดก
มันดก ใครก็มาขวากล้องขาวพันละ
ตัวเดียวนะปลูกนะ มันดอก
ดกก็กระแซบ คันเป็นบ่ตายแล้วว่าหันแบบพี่น้องอ๋อ
งู
เนื้อสมบูรณ์หันบ่ใหญ่ดอก
ไอ้แนวทำซื้อมาลืม พัน ไอ้แนวทำซื้อจากสาวบาทนะฮะ
อืม แล้ว
เรื่องของเขา
แล้วอะไรมันแล้วเดี๋ยวเอาที่หาเมื่อมันแซ่บหลายแล้วขอ
วันมาถามซื้อออกมา
หวานเลย
ได้ มาจากสาวบาทแน่ว่า
หวานกินกับข้าวคุณแล้วไหน
พี่กินมันโอ้กินหวานถูกต้องเลยนะ
ขี่รถมาเลยเห็นนางแล้วอ๋อไปลืมต้องให้เจ้าเจ้าสั่งหึงละ ลืมขาวเด้ตัวคำมาลืมขาวหรอก มันสั่ง
ตองปาง
อืม
อืมมาเสียว่างมัน
ที่จริงน้อยใหญ่แท้ดิ
สามเดือน
แต่ว่าเพิ่นลังแน่เพิ่นมันแรง บัดนี้มาได้น้ำแล้วก็เลยน้อยใหญ่เติบแล้ว
ตอนน้ำมัน
ขนาดดกๆก็ใหญ่อยู่
ตอนน้ำคลองมาน่ะเพิ่นกำลังเป็นบ้าวหน่อยมันบ้ากำลังตึงอ่ะน่ะ เมื่อน้ำคลองไปสองเดือนกว่าไปเนี่ย เขาได้แต่เขาก็ไม่ไหว
ตอนเฮ็ดอันบนบ้านเนาะ
อืมขนาดตอนให้บุญบ้านอ่ะโคโคโค
เอาแล้วตอนนั้น
คืนหมดเยอะเอ้ย
คืนหมดจ้ะ
ตายจะเป็นด่างคนที่พี่น้องตายแบบ ตายแบบสีเน่าหะนะหันคืนไปเนี่ย
มา
ใส่หิวดีบ้าง แซ่บเบิด
เฮ็ดยังอยู่บ่แม่นบ่
ยังครับ
อืม
เอามากิน มาแล้วจ้า
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเริ่มเอิ้นเพิ่น กินน่ะ
อืม
โอ้หาลูกโดด
เนาะ เอาตักให้บัง
นะ
อืมมันจะขาดคำ อืม อืม เอามาเลย คุณอาก็ไปเก็บเห็ดไหม เมื่อไหร่ได้เห็ดไหมมากินอีกดิเนี่ย
ไม่ทานเห็นนะบ่ได้บ่
อืม หอมนี่หน่อยเห็ดดิน หนึ่งไปแล้วเป็นกินเห็ดดินเลยพี่น้อง
หอมมันกินกินเพิ่นยังกบอยู่ อันนี้เรื่องนี่สิกินบ่ออกบันได กินนี่กินเพิ่นออกเพิ่นวันเนาะ
เพิ่นไปเก็บผูนางอยู่ ได้กระดอกกระเดือก
เอา
อืม
โอ้โหเลย
อ๋อมันกินบ่
อย่ายอมอย่ายอม
ตักไปหางแม่ครับอืม
ทั้งรุ่มเนี่ยจะเป็นเห็ดอัน ก้นโคก
คนโค้งกันมานี่
ก้นโคกไว้แล้วหนึ่งแล้วจะเป็นเมือกเห็นปะเห็ดแซ่บ
อืม
เขาตั้งชื่อเห็ดอันแซ่บๆมันว่าเห็ดยังก็เห็ดหนังหัวใสเนาะ
นี่เหรอ
เห็ดใสเขาเกี้ยวเมียกๆอะไรแบบ
อืม
ตั้งชื่อไม่ให้ละ ให้บ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดหนังหัวแต่ว่าบ้านบ้านจะเสริมกันเห็ดหนังหัวน่ะมันจะหืนหน่อยนึง และดอกที่ถ้วยสีเหลืองๆหันเนาะ ดอกขี้ตะแหบ ดอกถั่วๆดอกค่ะ อันนี้ไม่เป็นดอกคือเห็ดอันนั่นเห็ดนี่
มันเห็ดคนละอย่างเนาะเห็ดทานเห็ดนางัวเห็ด
อืม
นาแลโอ้คันมันไปเก็บเนี่ยจักเห็ดบุ ก็ยังสิครบเห็ด บ่ครบเห็ดติบ่ดีเติบ
แล้วเจ้าก็ยังไม่เจอบทที่แบบว่า พี่น้องเพิ่นบอกให้กินรสหลายกว่าอันอีก
อืม
หลายหลาย
เอาเห็ดเห็ดนะเห็ดนามุม เห็ดนามุมเห็ดนาอ่อน หลายเห็ดอีหลีมันเฮาเก็บมาเก็บมาลดนะ
หลาย
เอามาเรียกเอา
คันเบิ่งง่ายสุดก็เป็นเห็ดทานเด้อค่ะดำปื้อๆ
มันทานให้มันเบิ่งง่ายกว่าหมู่
บ่เบิ่งไงผมว่าเก็บยากผมเบิ่งยากยาก <laughs> คือ
ดำ
ว่าผู้เป็นยันตายเบื่อเพิ่นกินแต่เห็ดทานเลย
ดำปื้อ อืม อืม
อืมเลย บ่หลงหมู่
อืม
ผู้นั้นนะบ่หลงหมู่ อืมบ่เก็บให้บ่หลงหมู่
ล่างมันดำปื้อๆเลย
อืม
เห็ดกว่ากัน
แต่ว่ามีมีเห็ดอันนึงที่เขามาต้มแล้วได้ทิมมอนะแม่
อืม
เพิ่นกินนี่น่ะ
อืม
ว่าเราจะจบชีวิตลงมาอีกปีหน้าก็ยังเห็นเราอยู่ <laughs> คือเราอ่อยขายเลย
อยู่
อืมแซ่บ
บ่ได้เลยนะ ออกคิวๆเลยนะ
คือว่า
เอายังบ่
ให้บ้านหัวหาดบ้านหอมมัน นาเดียวกันกับเห็ดทานเลือดเลย
อืม
นาแตกๆสาดๆแต่ว่าสีมันจะจางลงหน่อยนึง ปาดออกแล้วเป็นเลือด นี่ละ เขาเสริมย่านอันนี้นี่เห็ดทานเลือด ออกข้าวไปเลยว่ามันเป็นพิษนะย่านเป็นเห็ดอันนี้ล่ะ
อืม
อืมมันไปว่าเห็ดทานเลือดนะ
เนาะ เออจ้ะนั่นนะจ้า
เห็ดทานเลือดซะแท้ๆน่ะมันบ่มีเลือดอันมันบ่มีอันนั่นเด้
อืม
เขือคือคืนก็แซ่บ
ขนาดขาดปากแข้งเนาะ
ขายบักแข้ง
อืม
แข้งลูกเจ้ากับปีมา
อืมแล้วผมเอาอยู่นี่ไปแบบ
ลืมเลย
อืมกินน้ำกับอะไรมันสดนี่จ้ะ
ดีนะ
อืม เนาะ
อืม
กรอกใส่ถุงไปกัน
อืม
มือตามมือต้มน้ำใหม่เลยดิเนี่ย
หมูก็เป็นเจ้ากับปีหมูหน้า
อ๋อแซ่บไปเลยบ่าวมันมาเลย
แซ่บดีไหม
กบโลนึงเนี่ย
อืมเอา
คืออยากเนาะ
กบโลนึงนะ
อย่าจง
อืม
อืม ลงมาบ่แซ่บ
จงแบบคาบหนาบ่แซ่บเพราะว่าเฮ็ดไม่อีก
ตามน้ำมาอีก อืม
อืม
อืม โอ้อ้าว
ความครบคาบแล้วโลพี่น้อง
พ่อมันพ่อให้เบิ่งแต่ไก่
ดอกก็ได้
หวานก็ม่วน
ดอกก็ได้เยอะนะของนำ
หวานปะ มื้อนั้นก็ต้มใส่เห็ดขมสั่งก็มากินหวานติดปากจี้จ้วย เห็ดเปิงไตไก่บ้านสะเสริมจะมากเอิ้นเห็ดเปิงไตไก่คันเป็นทางอื่นมันก็จะเอิ้นเห็ดเพิงเขา
อืม
แต่ว่าพันธุ์บ้านสะเสริมน่ะ บ่มักเห็นในภาคอื่นเด้อ ภาคอื่นจะเป็นดอกสีเหลืองแน่เนาะ อันนี้ไม่ออกแดง แต่ว่านาเดียวกันนั่นแหละ
เบิ่งซุมื้อมันก็ออก ดอกเบิ่งซุมื้อมันซ่อนอยู่ดอกเดียว อือเต็มเฮา ดอกนึง ถุงอะไร
เสื้อกสิหมดเนาะ
อืม
โอ้เนี่ยนะแซ่บ
บางปีกับสภาพอากาศตรงกับเห็ดชนิดแต่ละชนิดกับบ่คือกัน บางปีอากาศอบอ้าวหลายกับเห็ดปวกออกหลาย
ตอนเมื่อแรกได้หลายดอกเยอะ อะไร ว่าต้องมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาดอก
ปีที่แล้วทั้งบ้านสาวซึมเนี่ยเห็ดปวกนี่ ถือว่าโอเคอยู่ ดังอยู่
นี่ก็จะดังนะเออนะ
บ่มีปลามันสิดับ
แต่ว่าปลามันสิบ่หลังปลาหมด ปลาเพิ่นเอามาซาวให้ปลาอ้อยค่ะ ซุมนี้ก็เริ่มหันมาปลูกอ้อยหลายขึ้น อืม เหงาเลยตอนนั้นบัม
อืม
อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สักมีก่อนสิกินต้อยอยู่ด้วยเนี่ยพี่น้องจังได้กับฝากเป็นกำลังใจให้สาวเสริมรักกับครอบครัวนำเด้อค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ะ เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ